Kids AnnaAnda
อันดานาสอนอีคิวขับรถเหรอคะ ครับไม่ใช่คิวคิวเป็นแพนด้าครับ คิวเป็นหมีแพนด้าครับขับครับคิวครับเร็วเร็วครับยืนขับแล้วนะคะ อะไร อะไรเหรอ อะไรเหรออีคิวบอกอะไรเหรอ นี่ไงครับอีคิวอยู่ในจอครับอีคิวเห็นไหมอีคิวเป็นแพนด้าครับ ตอนนี้อันนาเป็นคนขับให้อยู่นะคะ ตอนนี้ อีคิวสละรถแล้วอันนามานั่งแทนเลยลูก นี่ไงนี่ไงคิวรถโยกแล้วนี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้ว อีคิวบอกไปด้วยครับ ไปครับคิวขับต่อครับ รอดไหมคะ อีคิวมองหน้าจอครับคิว กำลังใจเพียบเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูอันดานาเล่นกันบ้างนะคะ อันดานาเล่นอะไรดีคะ เกมเยอะมากนะคะทุกคน อันนี้ล่ะคะ อ๋ออันดานาจะล่าสแตมป์ใช่ไหม นี่นะคะนาแจก แจกลูกปิงปองกันนะคะ โมเดลไม่เข้าเลยสักลูกนึง อันดาบ้างค่ะอันดาดึงค่ะอันดาดึงค่ะ เข้าไหมโมเดลไม่เข้าค่ะ อันดาของอันดายังไม่เข้าเลยค่ะลูกนี่ค่ะที่คิวอันดา อันดาต้องอีคิวค่ะอุ้ยโมเดลเข้าไปแล้วนะคะ นี่ของอันดาเข้าไปแล้วค่ะ เข้าไหมของอันดาเข้าไหม ไปค่ะอันดายิงค่ะ เย้นี่นะคะแล้วก็จะได้สแตมป์ด้วยนะคะทุกคน นี่โมเดลก็ได้นะคะ อันดาได้ไหม คะลูก
อาน้ำไม่ได้
นี่นะคะ อันดาได้ไหมคะ อันดาไม่ได้ได้จะถาดมานะคะตอนนี้ ไม่เป็นไรค่ะไปเล่นอย่างอื่นกันค่ะเด็กๆ
ดูพี่หมีดิ ดูพี่หมี
โอ้ยพี่หมีไปเล่นอะไรมาคะเนี่ย เยอะมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปบอกสมาชิกกันค่ะ
ได้มาสองอันแล้วค่ะ
เรามาต่อกันที่เกมตักปลานะคะทุกคน อันดาเชียร์นะคะอันดาเป็นกองเชียร์นะคะ เดี๋ยวรออีคิวเอาให้ค่ะ อีคิวอีคิวบอกว่าป้าไม่ทันใจอะผมเล่นเองครับ ดึงขึ้นมาค่ะตักขึ้นมาเสียนะตักขึ้นมาค่ะลูก โมเดลไปตักระเบิดแล้วคะ หมดจบเกมแล้วค่ะนี่ได้สแตมป์ด้วยนะคะ อันนาได้ไหมคะลูก อันนาได้ไหมคะอันนาได้กี่ดวงคะลูก สามดวง อันนาได้เยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปแลกสแตมป์ค่ะทุกคนไปค่ะ
เล่นให้เยอะกว่านี้ได้ไหม
ได้จะเล่นอันไหนอีกคะลูกจะเล่นอันไหนคะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวแบ่งกันค่ะลูก นี่นะคะเรามา ล่าสแตมป์กันนะคะ อ่ะอันดาแตะค่ะลูก แตะเลยค่ะอันดาแตะตรงที่แตะการ์ดข้างล่างค่ะ เถิบลงไปข้างล่างค่ะลูก เรียบร้อยค่ะอันดา ได้ไหมอันดาได้ไหมคะ ตบมั่วๆเอานะคะตบมั่วๆเอานะคะ โมเดลนั่งเชียร์เจ้ค่ะลูก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอันดากับอันนาใครจะได้สแตมป์เยอะกว่ากันนะคะ ของอันดาออกมาแล้วค่ะหูเยอะมากนะคะ อันนาละอันนาได้เยอะยังคะลูกอันนาตบเข้าค่ะลูก ของอันดาออกมาแค่นี้เองนะคะ อุ้ยของอันดาเยอะมากเลยค่ะทุกคน ของอันดาเยอะมาก หมดเวลาแล้ว อันดาได้เท่าไหร่คะลูก โอ้โหอันดาเยอะมากค่ะ นานาค่ะ กระใจกระติ้วลิ้วมากนะคะ ไปนับสแตมป์ค่ะเด็กๆไปค่ะ ไปค่ะไปนับรวมกันค่ะลูก อ่า นี่นะคะเราก็มา นับสแตมป์กันนะคะว่าเราได้เท่าไหร่กันนะคะ เน็กค่ะเน็กกดเน็กก่อนค่ะนานาเน็กก่อนค่ะ ไปด้วยค่ะลูก อีกด้านหนึ่งไหมคะลูก เราได้ อันดาเยอะมากนะคะ มาบ้างค่ะ อ่าโมเดลค่ะ นี่ค่ะเราได้ทั้งหมด สี่ร้อยหนึ่ง ดวงแล้วนะคะทุกคน
รอมันกำลังจะ ไว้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 โอ้มันคืนตั๋ว คืนตั๋ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะได้ทั้งหมด สี่ร้อยสิบเอ็ด ดวงค่ะ เย้